สวัสดีครับอยู่ช่องหนุ่มน้อยลั่นทุ่งนะครับ มา เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี เขายัดหินกันหมดแล้วนะแถวนี้ ยัดหินเบอร์สมองกันรถ หล่อมาเลยครับผม อาจะส่งเข้าไปหอดใส่ เด็กสี่คันครับยุ่งหลังอ่ะบ่รู้เว้ยเขามาได้ประตูคันบ่ อือ มานิ่มมากครับผม ถึงจะเป็นโคลนก็ช่างนะครับโคลนก็ไม่ฟรีนะ ยกเว้นตรงนี้แหละ นั่นไง นะครับโคลนจริงก็ถือก็ไม่ฟรีนะโคลนจริงนะ อือ รถเป่าซ้ำนี่รถหนักมันยีซ้ำไหนวะ คือเหงาแทนแท้หนอ อือหืออยู่แล้ว อือหือ ถอย มา มา ส่งแยงกันนะเนี้ยหัวหน้า สั้นหันยินเสียงหอนอยู่เว้ย ลั่นนะครับหอนลั่นนะคันนี้แต่ว่าเขาไม่เหยียบให้มันหอน โอ้ยุงตัวแม่ยุง มาดิรถไถมากู้ดิ มากู้กูได้แล้วดิไม่บืนแล้วนั่นครับว่า เออ เอาคือว่าหอนวะ นี่รถบ่วะ แล้วมันหอนดีกว่านี่รถคันนี้นะ มามามา บ่ได้รุ่นครับ จังไรต้องได้ส่งนี่แล้วเลยบ่ได้รุ่นครับ แปด อี ครับเอ้ยไม่ใช่คันนี้ เจ็ด อี คันนี้ เจ็ด อี รถไถว่ายกดำสักหน่อยก่อนรถไถว่า หล่อนะคันนี้นะหล่อหล่อ ถอยก่อนเป็นยังถอยถอย
ถอยถอยถอยก่อน ถอยก่อน
ลำบากลำบนนะผม จะเข้าไปเอาดินแต่ละเที่ยวเนี่ยโอ้ยน่าสงสาร นี่เขาจะเข้าเข้าไปข้างในครับแล้วจะไปแต่งออกมา จะปูถนนออกมาหมดเลย รอดึงก่อนครับ นะทรมานทรกรรมกับชีวิต
ยางมันจะสีกว่า
อืม เดินนะเดินนะ ไป พุ่งมาเลยนะ อืมพุ่งเลยนั่ง ไปเลย เออ ตลาดเจ้าครับ นี่ ถอยหน่อยถอยหน่อย เออ ไป อืม โอ้ไปได้เว้ยไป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 ส่งอีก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  ไปไป ไป โอ้ทรมานทรกรรมชีวิต อืมคนรถหรือคนทานมา ส่งไปเลย อืมเจ็ดดีครับเจ็ดดี ไปควายเหรอวะ ไปเบิกดินทั้งไหนน้อง อยู่ละ มันห่วยแล้วบ่ไปอะไร เริ่มรอบตันแล้ว